พี่นิว
มีคนที่เข้าห้องดิสมาแล้ว
หลังจากที่เราไปถึงสำนักแล้วจะมีอาจารย์
เข้าไปข้างหลังได้เลยนะ คนที่ไม่ได้จองคิวไว้ในห้องดิส
รับเข้าหน่วย
คือไปทำอย่างอื่นเลยนะเพราะว่าเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์
ผู้ที่จะรับเข้าหน่วยต้องสลับมิติไปฝั่ง
โอ้แยกกันพูด
นะเราจะเริ่มทำตามคิวให้กับคนที่อยู่ใน Discord ก่อนเท่านั้นนะครับ เราปิด
มันจะมีพุ่มไม้ข้างล่างอ่ะ
ของ stage ไม่ได้ด้วยพี่เพราะว่า
คนที่มีชื่อใน Discord เข้าไปได้เลยนะ ใครที่ไม่มีชื่อใน Discord ไม่ต้องเข้าไปนะเสียเวลา
ล็อกไม่ได้ถ้าล็อกแล้วจะพิมพ์ไม่ได้พี่
อ๋อคือล็อกที่เข้ามาเกินนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ถ้าล็อกปุ๊บจะพิมพ์ไม่ได้เลย
ใช่ไม่งั้นจะพิมพ์ไม่ได้เลยพี่
ถ้ายังไงมันก็ต้องล็อกอ่ะนิวไม่งั้นมั่วเซิร์ฟแตกแน่นอน
ไม่งั้นเขาจะแจ้งหน่วยกันเดี๋ยวต้องสร้างห้องเพิ่ม
มาได้เลย
สวัสดีครับท่าน
สวัสดี
ข้าชื่อโชโกะ ปานหมอขอรับ
โชโกะ
ใช่แล้ว
นี่อีกาของเจ้า
ข้าต้องไปทางไหนนะ
หน่วยที่หนึ่งอ่ะ
ขอบคุณขอรับท่าน
โอ้มาแล้วนั่นไง
สวัสดีขอรับท่าน
สวัสดีขอรับ
สวัสดีนักล่า
เฮ้ยกว่าจะได้คนเข้าหน่วยเนี่ยมันลำบากจริงอีกาตัวนี้มันเจ้าเล่ห์นะ
โอ้
ว่าแต่ท่านชื่ออะไรเหรอ
มาโกดะ
ข้าชื่อโชโกะขอรับท่าน
ท่านโชโกะ
ไคเซน
อย่าลืมไปแจ้งหน่วยให้ข้าเลยล่ะท่านโชโกะ
ได้เลย
แต่ต่อไปทางนู้นนะ
ขอบคุณมากขอรับท่าน
ได้เลย
บ้านเจ้าอ่ะ